สังเกตดูว่าถ้าน้ำยางข้นๆนะคะ น้ำยางข้นนะ มันจะมีแบบเวลาหยดลงมานะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนูนๆอย่างนี้นะคะ จะเป็นนูนๆอย่างนี้แสดงว่าน้ำยางของเราเนะเข้มข้นมากนะคะ ข้นมากนะคะ แล้วพอเวลามากวนใส่น้ำกรดนะคะ มันก็จะได้แบบเนื้อยางที่แข็งๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ อย่างนี้คือแข็งมากนะคะ ทุกคน เนื้อยางแข็งมาก นี่เลยนะคะ จะไม่ฝ่อนะคะ คือเนียนมากนะคะ เนื้อมันจะเนียนได้น้ำหนักแบบได้น้ำหนักดีนะคะ เนื้อยางแข็ง แข็งแล้วก็ได้น้ำหนักดีนะคะ นี่คือเป็นผลงานของกิ่งทองใบหยกนะคะ กิ่งทองใบหยกทำให้น้ำยางเรามันข้นนะคะ มันข้นได้น้ำหนักดีนะคะ แล้วก็เนื้อยางมันก็จะแข็ง